สวัสดีครับ ผมกลับมาพบกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และปีนี้มาพร้อมๆกันกับข่าวดีอีกเช่นกันนะครับ อยากจะเรียนว่าถ้าท่านอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของ Food Service นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารร้านอาหาร Fine Dining โรงแรมนะครับ หรือเป็นพวกร้านชากาแฟเบเกอรี่ไอศครีม นะครับ ท่านไม่ควรพลาดครับกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นมาคืองาน TRAFS งานแสดงอาหารเครื่องดื่มอุปกรณ์ของใช้สำหรับธุรกิจ Food Service โรงแรม และก็ร้านอาหารครับ งานจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเช้าถึงประมาณ หนึ่ง ทุ่มที่ไบเทคบางนาครับ ในงานมีอะไรน่าสนใจครับ ปีนี้ซัพพลายเออร์นำเอาสินค้ามากมายจากทั่วโลกนับพันรายการมานำเสนอให้กับท่านเป็นสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมกันกับโปรโมชั่นที่เขาตั้งใจจะมามอบให้ท่าน ครับ นอกจากนี้ในงานนะครับเรายังมีการเตรียมในเรื่องของกิจกรรมมากมาย เพื่อให้ท่านมาแล้วได้รับประโยชน์สูงสุดด้วยเช่นกันนะครับ ผมลองยกตัวอย่างกิจกรรมที่จะมีขึ้นก็คือ เชฟจะมาสาธิตในเรื่องของการทำอาหารประมาณ สิบเอ็ด เมนูนะครับ Pastry Chef ปรมาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องของวิธีการทำเบเกอรี่ สูตรใหม่ๆ เมนูใหม่ๆ สี่ เมนูครับแชมป์บาริสต้าจะมาสอนวิธีการชง Signature Drink เพื่อให้ท่านสามารถนำไปต่อยอดและนำไปใช้ในธุรกิจของท่านได้ ครับและนอกจากนี้ในกลุ่มของผู้ประกอบการเองไม่ว่าจะเป็นเชฟก็ดี หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะมาแชร์เคล็ดลับในเรื่องของวิธีการบริหารจัดการร้าน วิธีการแก้ปัญหาในยุคตอนนี้ที่เชฟกำลังขาดแคลนนะครับหรือวิธีการทำอย่างไรที่เราจะควบคุมต้นทุนที่อยู่ในห้องครัวร้านอาหารของเราทำยังไงที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เหล่านี้คือสิ่งที่ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดที่เราได้เชิญมามีประสบการณ์มากมายจะมาแชร์ให้กับท่านฟังครับ ครับนั่นเป็นเพียงแค่รายละเอียดบางส่วนที่ผมอยากแชร์ให้ท่านทราบ รายละเอียดเนี่ยท่านสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของงาน และก็พร้อมเรียนเชิญให้ทุกท่านลงทะเบียนล่วงหน้าตาม ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับท่านจะสามารถดูในรายละเอียดได้ว่างานมีอะไรอย่างไรที่น่าสนใจบ้างสินค้าเป็นอย่างไร กิจกรรมมากมายที่ผมกล่าวมานั้นมีอะไรบ้าง แล้วพบกันนะครับ อย่าลืม mark ลงใน calendar ของท่านว่าท่านมีนัดวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนาตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มครับ แล้วพบกันครับ